ครับ ฝีมือมื้อนี้ครับ พรานผู้ครับ มิ้มครับ ถ่ายให้หน่อยสิ นะครับ พรานผู้ครับ มิ้ม ใหญ่แฮงครับ ใหญ่แฮง ถือไว้ เดี๋ยวจะให้คนโชว์คนเอาหน่อย เอาหันมา ครับ นี่ครับ ฝีมือการเอามิ้มของพรานผู้ครับ นายครับ เอาไม้ปัดออกทีนี้ หัวใหญ่มากเนาะ ค่อยๆ กวาดออก เออ นี่ครับ มิ้ม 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 สดๆ ครับ น้ำผึ้ง 100% เอาในกอไผ่หลังบ้านครับ นี่ครับ อื้อหือ ใหญ่แฮงครับ ใหญ่แฮง